สวัสดีครับเอ่อผมเขยอีสานใต้ครับครับมื้อนี้ผมก็มาหาคุณคุณแม่เซียนครับท่านผู้ชมครับอ่าก็คืออ่ามีอ่าเพื่อนบ้านเนี่ยนะครับมีคุณป้าเพิ่นบอกว่าคุณยายเซียนนะครับ เพิ่นถูกเลขดูครับท่านผู้ชมแล้วก็ได้เลขจากความฝันของตาของครับก็คือเป็นคนมักเล่นเลขครับ อ่าผมก็เลยมาหาครับ มาหาเพื่อได้แนวทางตัวเลขดีๆไปฝากท่านผู้ชมครับงวดของวันที่ สิบหก เมษายน หกหก ครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่บ้านของคุณแม่เซียนครับเดี๋ยวเรามาฟังแนวทางความฝันของคุณแม่น้ำกันครับท่านผู้ชมครับครับแม่สวัสดีครับ
จ้า
ครับ แม่กินข้าวกินปลาแล้วบ่ครับ
กินแล้ว
อ๋อกินแล้วเนาะ
จ้า
ครับครับ แม่ได้ข่าวว่าแม่ถือเลขดูบ่ครับ
รู้อยู่
อ๋อ
แต่ซื้อบัหลายยี่สิบบาทสามสิบบาทจังซี่
อ๋อซื้อพ่อได้รุ่น
จ้า
ครับครับแต่สำหรับตัวแม่เองนี่มักการเสี่ยงโชคแม่นบ่ครับ
โว้ยมักอีหลีเลย
<laughs> มักแห้งเนาะ
มักแห้ง
ครับครับ
ลอตเตอรี่ก็ซื้อ
ครับ
อิหยังก็ซื้อ
ครับไอ้แม่ไอ้แม่สวัยเพิ่นบอกให้ผมมาหา ครับ บอกมาหายายสุกกับมาหาแม่เซียนเพิ่นว่าครับผมก็เลยมาหาครับครับ อ่าเห็นแม่บอกว่าแม่ฝันแล้วเนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับแม่ฝันว่าจังไดครับแม่เว้าสู่ท่านผู้ชมฟังหน่อยครับผม
ฝันว่าพี่ชายนอนก้มหน้า
ครับ
แล้วก็น้องสามรู
ครับ
เป็นตัวเลขก็ ห้า ศูนย์
ครับ
นอนกันหนึ่งเลยเนาะ
นอนกันหนึ่ง
จ้า
อ๋อก็คือว่าแม่ฝันสั้นๆเดี๋ยวแม่เว้าให้ท่านผู้ชมฟังใหม่ก่อนว่าฝันเห็นพี่ชายนี่พี่ชายนี่เพิ่น
ตายแล้ว
เพิ่นตายแล้ว
จ้า
ครับแล้วแม่ก็ฝันเห็นเพิ่น
หันเพิ่น
ครับแล้วเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่ครับแม่
นอนก้มหน้า
ครับครับ
นอนก้มหน้าก็เห็นน้อง ในหัว แล้วก็เลย
เห็นเดี๋ยวเดี๋ยวแม่พูดภาษาไทยก็ได้อะ แม่ฝันเห็นพี่ชาย
พี่ชาย
ครับครับ
นอนความหน้า
ครับครับ
เห็นน้องในหัวรู นี่นะตะเมากระทะไอ้คุณ
ครับ
เหยียบสักเมตรไปเลย
ครับ ครับก็ก็คือแม่เนี่ยฝันเห็น
เห็น
พี่ชายนอนคว่ำหน้าครับแล้วก็นอนออกตรงหัว สามรูใช่ไหมแม่
รูรูเห็นรู มัน นี่นะ
รูอยู่ตรงหัว
ตรงหัวสามรู
สามรู มีหนอนออกจากตรงนั้น
จ้า
โอ้ครับครับ ก็คือพี่ชายเนี่ยตายใช่ไหมแม่
ตาย
ในชีวิตจริงนี่เขาก็ตายแล้วใช่ไหม
ตายแล้ว
โอ
เขามาบอก
้ ครับครับ แม่ก็เลยว่าจะตีตัวเลข
เป็น
ว่า
หัวก็ห้า
ครับครับ
เห็นรูนั่นก็ศูนย์
ครับ
นอนก็หนึ่ง
อ๋อห้าศูนย์หนึ่ง
อันนี้ จ้า
ครับ
หลับหลับ
ห้าศูนย์หนึ่ง
จ้า
แล้ว
แล้วมันก็ลี
อายุของคนตายแม่อายุเท่าไหร่
หกสิบสอง
ตอนอ๋อตอนที่เขาเสียชีวิตนี่อายุหกสิบสองปี
จ้า
โอ้ พี่ชายนี่เขาตายไปนานหรือยังแม่เขาเป็นอะไรตาย
ไม่นานหรอก สองปีเออหนึ่งปีเนาะมีจะเอวน้ำเต้า น้ำเต้า
น้ำต้มมุยเวง
น้ำเต้าโอ้ตะ
น่าจะเป็นแรงไง
มันมีพูดน้ำเต้ายี่หกหนึ่งปี
หนึ่งปี
จ้า
อ๋อก็คือเพิ่งเพิ่งเสียไปเนาะแม่เนาะ
เป็นโรคมะเร็ง
ครับครับ
เกก็ชอบซื้อหวย
อืม ชอบซื้อหวยเหมือนกันคนตาย
คือกัน
ครับ แม่ตั้งแต่ตั้งแต่พี่ชายพี่ชายเป็นพี่ชายแท้ๆหรือเปล่าครับแม่
จ้า
โอ้
เทๆ
แท้ๆเลย
จ้า
ครับ ตั้งแต่อ่าพี่ชายเสียไปนี่แม่เคยเคยฝันเห็นเขาบ่อยไหมหรือว่าเพิ่งฝัน
ไม่เคยไม่เคย เพิ่งฝัน
อืม แม่ก็เลยตีว่าห้า ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
กับอายุของคนตายเนาะ
จ้า
แม่แล้วถ้าคนตายนี่ถ้าเราฝันเห็นอายุเขาหกสิบสองนี่เราเอาศูนย์ไปใส่ด้วยดีกว่าเนาะ อาจจะเพราะว่าคนตายมันก็เป็นศูนย์อยู่แล้วเนาะ
ได้ ใช่
ศูนย์หกสองอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อืมครับครับ อืม ก็ไม่แน่เนาะแม่ไอ้ฝันนี้แม่ฝันวันไหนครับ
ใช่ เมื่อวานนี้
ฝันเมื่อวานนี้
จ้า
ครับครับ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกเนาะแม่ที่พูดคลิปให้ผมเนาะ
จ้า
ก็อาจจะยังไม่ค่อยยังไม่ชินนะแม่เนาะ
ไม่ชิน
ครับอาจจะอาจจะตื่นเต้นหน่อย ครับครับ อืม แล้วก็ชอบเล่นหุ้นด้วยป่ะแม่
ยังไม่เคยชอบหรอกแต่วันไหนตรงๆก็ไปซื้อมั่ง
อ๋อ
สักสิบบาทอย่างเงี้ย
<laughs> ครับครับ
บางทีเขาก็ถูก
อืม ครับครับ อืม
เขาไม่ค่อยขายด้วยนะหุ้นนะ
ครับครับ
เขาหยุดขายแล้ว
อืม แม่ในความฝันนี่แม่ฝันแค่สั้นๆใช่ไหมฝันแค่นี้
สั้นจ้ะ
พี่ชายนอนคว่ำหน้า
จ้ะ
นอนคว่ำหน้านี่ก็คือแม่เห็นเขานอนอยู่บนเตียงหรือว่ายังไง
บนเตียงนี่แหละ บนฟูกอ่ะเขานอนที่คือเขาตายยังไงน่ะ
ครับครับ ครับ
เห็นอย่างนั้นเลย
ครับ โอ
ก็เลยบอกมองหน้าหน่อยเขาก็ไม่มอง
้ ครับ
เรียกให้มองหน้าไม่มอง
ครับ
มันเลยว่าพี่ชายให้หวยมั้ง
โอ้ก็คือเราเชื่อว่าอย่างนี้
ใช่
เขาคว่ำมันจะเป็นปริศนาหรือเปล่าแม่เพราะว่าความฝันของแม่เนี่ยก็คือ
นั่นแหละ
มันไม่ได้เห็นเลขเลยเนาะมันเป็นปริศนาอยู่นะถ้าตีได้ก็ได้เลยเนาะแม่
จ้า
ครับ อืม
เออที่ไม่คืนให้ไปบ้านคืนเลย
อะไรนะแม่
เมื่อคืนนี้ซื้อไปเลยสองศูนย์นะ วันที่หนึ่งนี้นะ
อ๋อไม่งวดนี้มันงวดวันที่สิบหกนะแม่
เออสิบหกนี่แหละ
สิบหกเมษายนหกหก
ให้สองศูนย์ซื้อไป
สองศูนย์นี่คือเลขอะไรเลขชอบ
เลขชอบ สองศูนย์ซื้อไปเลย
อ๋อ ก็คือนอกเหนือจากความฝันแล้วใช่ไหม
ก็บอกว่าถูกแล้วดีใจจะตายตีลังกานึกว่าจริงๆคืนน่ะ
อ๋อไอ
เมื่อคืนนี้นะ
เมื่อคืนนี้ก็ฝันอีก
ฝันอีกว่าเขาให้ถูกแล้วหวยยี่สิบบาทมันก็ต้องออกสองศูนย์ไม่สองศูนย์ก็หนึ่งศูนย์สอง
ฝันว่าตัวเองถูกเลขบ่
ถูกเลขดีใจจน
ดิ
กระโดดดิ้น
ครับ
นึกว่าจริงๆยี่สิบบาท
ถูกถูกกี่บาท ถูกยี่สิบบาทแล้วแล้วตัวเลขที่ถูกนี่รู้ไหมว่าตัวอะไร
ถ้าไม่เห็นเลยนะเสียดายมองก็มองไม่เห็น
ครับ
มันมืด
ครับ ฝันในคืนเดียวกันได้หมดแม่หรือว่าไอ้ไอ้ไอ้ฝันที่ว่าเห็นพี่ชายในฝันคืนก่อน
คืนเมื่อวานนี้
อ๋อ
อันนี้เมื่อคืน
อันนี้เมื่อคืนอ๋อครับ
ซื้อไปเลยส่งศูนย์
อืม
ลอตเตอรี่มาจะซื้อสัก ใบหนึ่ง ไม่ซื้อเยอะหรอก
ฝันว่าตัวเองถูกหวย
ถูกหวยมันก็ต้องถูกอยู่ดีเลย
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
ครับครับอืม
วันนั้นก็สามตัวยี่สิบบาท
วันไหนวันไหนแม่
ตอนไอ้หนึ่งศูนย์หกอ่ะ หนึ่งศูนย์หกอ่ะ
โอ้ ถูกยี่สิบบาท
ถูกยี่สิบบาท
เอาเลขมันหนึ่งศูนย์หกมันออกนานนานหรือยัง
ส่งครั้งอ่ะ มันออกอีกอ่ะ
อ๋อออกนานแล้วนานแล้ว
นานแล้ว
ครับครับอ่าดวดนั้นแม่ก็ถูก
ถูก
ก็ถูกมาเรื่อยๆเนาะ ครับครับ ก็ประมาณนี้เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ครับ ครับท่านผู้ชมครับก็คืออ่าแนวทางความฝันของอ่าคุณแม่คุณแม่เซียนเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
คุณแม่เซียนครับท่านผู้ชมครับที่คุณแม่ฝันว่าฝันเห็นแต่พี่ชายอ่า คนที่เสียชีวิตไปแล้วครับนอนคว่ำหน้าครับแล้วตรงหัวของพี่ชายเนี่ยมีหนอนเจาะครับ เจาะอยู่สามรูครับที่คุณแม่บอกครับหนอนเจาะหัวสามรูครับ อ่าแล้ว คุณแม่ก็เลยตีใส่ว่า ห้า ศูนย์
ศูนย์หนึ่ง
ห้าศูนย์หนึ่งเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ห้าศูนย์หนึ่งครับแล้วก็อายุของพี่ชายครับ
หกสิบสอง
ที่เสียชีวิตไปแล้วก็คือหกสิบสองครับคุณแม่บอกว่าให้เอาศูนย์ใส่ด้วยก็คือศูนย์หกสองเนาะแม่เนาะครับแล้วมีเลขที่คุณแม่ชอบที่ฝันเมื่อคืนนี้ครับฝันว่าตัวเองถูก
หวยยี่สิบบาท
ถูกลอตเตอรี่หรือว่าถูกหวยแม่
หวย
ถูกหวยยี่สิบบาทเนาะ
จ้ะ
ครับแม่ก็เลยบอกว่าอย่าลืมซื้อสองศูนย์ด้วยครับ
สองศูนย์หนึ่งศูนย์นี่แหละซื้อไป
อ๋อสองศูนย์หนึ่งศูนย์ด้วย
จ้ะ
ครับครับ
ต้องมีศูนย์แน่นอน
ครับ ก็ประมาณนี้เนาะแม่เนาะครับความฝันก็เป็นเพียงแนวทางเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับอ่ะผมเขยอีสานใต้ผมเขยอีสานใต้ก็ขอบคุณคุณแม่เซียนมากๆครับแม่ขอบคุณครับแม่ครับ
จ้ะ